สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดหมูจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องขออาจารย์โปรดชี้แนะไหลจ้านนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเทพเซียนแฟนตาซีจำนวน 30 ตอน ดัดแปลงจากนิยายเรื่องสั้นลำดับที่ 4 จากนิยายเรื่องขออาจารย์โปรดชี้แนะของผู้แต่งชื่อดังจิ๋วลู่เฟยเซียง เจ้าของนิยายชื่อดังอาทิเจ้าเหยาทาสปีศาจของรักของข้าล่าหัวใจมังกร ปัตภีไร้พ่ายผลิตโดยiQIYI Tencent กำกับโดยเจ้าอี้หลง ผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์นักแสดงนำได้จวีจิ้งอีมารับบทอาไต้ประกบคู่กับจางอวิ๋นหลงรับบทเซียวอี้หาน พร้อมทัพนักแสดงอีกคับคั่ง บอกเล่าเรื่องราวของอาไต้ เด็กสาวกำพร้า เธอได้เข้าร่วมสำนักเซียนหลิง และได้กลายเป็นศิษย์ของเซียวอี้หาน อาจารย์เจ้าสำราญผู้เกียจคร้าน แม้ว่าเซียวอี้หานจะไม่ใช่คนที่เข้มงวด แต่อาไต้กลับมีความขยันหมั่นเพียรและทุ่มเท ระหว่างการฝึกฝนในหุบเขาอาไต้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผ่านการทดสอบเล็กน้อยและฝึกฝนค้อนศักดิ์สิทธิ์โบราณ จนได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นอาจารย์และศิษย์ได้แก้ไขความเข้าใจผิด และพัฒนาความสัมพันธ์อันดี ขณะที่สถานการณ์กำลังดีขึ้น เซียวอี้หานก็ทรยศสำนักและอาจารย์ พยายามทำลายผนึกช่วยเหลือพี่ชายที่ติดอยู่ในเผิงไหล ด้วยความเครียดแค้นเผ่าเผิงไหลอย่างสุดซึ้งของอาไต้จึงได้แยกทางกับเซียวอี้หาน เธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศ และเธอนั้นได้ออกติดตามหาเขาอย่างไม่ลดละ ทั้งสองเดินทางมาถึงเผ่าเผิงไหลโดยบังเอิญ อดทนต่อความยากลำบากนับไม่ถ้วน และได้รับความช่วยเหลือจากชาวเผิงไหล ในที่สุดพวกเขาก็ละทิ้งอคติ และตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายของชาวเผิงไหล ภายใต้เสียงเรียกร้องของทั้งสอง เผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าอสูรจึงร่วมมือกันจัดตั้งกองกำลังช่วยเหลือเผ่าเผิงไหลชำระล้างไขกระดูกและยุติความบาดหมางพันปีระหว่างสองอาณาจักรและสามเผ่าพันธุ์ โดยซีรีส์เรื่องขออาจารย์โปรดชี้แนะได้นักแสดงนำเป็นจวีจิ้งอีนางเอกสาวสวย ซึ่งเธอก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างบุปผารักอลวน ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหล่อคมจางอวิ๋นหลง เขาก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างเรือนรักป่าไผ่ เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวความรักศิษย์อาจารย์ เสื้อผ้าหน้าผมงามอลังการ เหมาะกับบุคลิกของตัวละครโดยเฉพาะทรงผมของนางเอกน่ารักมาก พระเอกก็หล่อละมุน การแต่งตัวของตัวละครสไตล์เปลี่ยนไปตามวัยและการเติบโต ฉากบรรยากาศสวยงาม เนื้อเรื่องชวนติดตามมีปมให้ค้นหาตามสไตล์จิ๋วลู่เฟยเซียง ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ